สวัสดีอีกครั้งนะฮะ วันนี้จะมาสอนโหลดโปรแกรมแฟลชถ่ายโปรแกรมแฟลชนะฮะ แหลกนะครับ แหลกมาก แป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตตัดคลิป เพื่อทำการจัดเรียงอันนี้ให้เรียบร้อยนะฮะ หนึ่ง โอเค ได้จัดเรียงเรียบร้อย นี่เราเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะฮะ อัดคลิปนี้ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วเข้าไปที่อันแรก ได้ยินปะ โอเค เขียนว่าทำไม่ได้ โปรแกรมอัดหน้าจอเลย อัดหน้าจอ ก็จะเป็นโปรแกรมแฟลช เป็นโปรแกรมนี้นะ เรียบร้อย ลิงก์นี้นะฮะนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลด ตอนนี้ปิด ให้สร้างโฟลเดอร์ แล้วเขียนว่า Fraps เดี๋ยว FRAPS โอเค ได้แล้ว แต่มันคลิกเข้าไป อ้าว เฮ้ย ไม่ได้ เข้าไปที่ Excel ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ อันสุดท้าย กดโอเค รอสักครู่ ที่โปรแกรมนี้ next next โอเค next หมดเลย ปิดหน้าจอ เราจะได้โปรแกรมแฟลชขึ้นมา ตัวติดตั้งก็จะอยู่ในที่โปรแกรมเราใส่ ที่เข้าไม่ได้เพราะเราใช้โปรแกรม Camtasia อัดอยู่ เลยเข้าไม่ได้ นะ ก็ขอแค่นี้ สวัสดี บาย